สวัสดีครับนะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัวรุ่น S8 นะครับก็จะเป็นตู้กลางแหลมขนาด 8 นิ้ว 1 ดอกแหลม 1 ดอกนะครับผมดอกก็จะเป็นดอกโครเอเชียนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น 8 นิ้วของเรานะครับผมสามารถตั้งได้แขวนได้นะครับผมนี่นะครับสวยงามมากนะครับรุ่นนี้นะครับเสียงดีด้วยนะครับผม ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับทั้งตั้งทั้งแขวนนะครับผมนี่นะครับหรือจะเสียบเสาลำโพงก็ได้นะครับผมนี่นะครับ ตัวชุดแขวนนะครับจะเป็นชุดแขวนมาตรฐานสวยงามแบบนี้นะครับนี่ครับนี่จะเป็นตัวล็อกนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับนี่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสลักลูกปืนให้อย่างดีนะครับนี่นะครับ ก็ราคา4,200นะครับก็ ถือว่าไม่แพงเลยนะครับผมกับชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ มีตัวล็อกแขวนครับ นี่นะครับก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับผม ข้างหลังก็จะเป็นชุดแขวนนะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ มีสลักลูกปืนให้ครบนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผมชุดนี้นะครับ นี่ครับเอาไปใช้งานนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ เสียงก็ ไม่แพ้รุ่นใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาที่เพจ SC Design ได้นะครับผมตัวนี้ก็สเปคอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มนะครับผมนี่นะครับ ก็เอาไปใช้งานนะครับ เล่น folk song เล่นสดต่างๆได้นะครับผมนี่นะครับ เสียงงานพูดต่างๆก็ชัดนะครับ ก็ตัวตู้ก็จะมีสลักลูกปืนให้ครบนะครับ ทุกทุกใบเลยนะครับนี่นะครับ ตัวล็อกนะครับชุดแขวนต่างๆนะครับมีให้ครบนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผม